ก็อย่างที่เขาเกลียดคุณกิ๊กอย่างเงี้ย ทัวร์ลงคุณกิ๊กด่าคุณกิ๊กเขาเพราะว่าโทสะมันเกิด นี่ก็หมายความว่าการสอนธรรมะหนึ่งครั้งเนี่ย อาจจะทำให้คนเนี่ยบรรลุธรรมเลยก็ได้ หรืออาจจะทำให้คนเนี่ยรังเกียจเดียดฉันต่อธรรมะนี้ไปเลยก็ได้ เพราะอะไรมันกระทบกับเขาแล้วเขารับไม่ได้ ดังนั้นการสอนธรรมะเราไม่สามารถที่จะไปบังคับ ให้ใครเนี่ยมายินดีกับการสอนธรรมะของเราในทุกครั้งได้ เนี่ยตัวอย่างชัดๆอย่างคุณกิ๊กมยุรินเราดูนะ ต่อให้ไม่พูดคำหยาบเลยแม้แต่คำเดียว แล้วพูดจาสุภาพอ่อนหวานเรียบร้อยโดนด่าไหม เห็นป่ะ มันไม่เกี่ยวกับพูดหยาบไม่หยาบแรงไม่แรงด่าไม่ด่าไม่เกี่ยวเลย มันเกี่ยวกับผู้ฟังน่ะชอบฟังในสิ่งนั้นไหม เพราะฉะนั้นต่อให้จะพูดดีแค่ไหนแต่ไม่ถูกใจคนฟังมันก็เกลียด นี่ไงคือสิ่งที่อาจารย์พยายามบอกว่าสุดท้ายแล้วแก้ที่ใคร แก้ที่หูหรือแก้ที่ปากอาจารย์ ต้องแก้ที่หูตัวเองถูกต้องมาก อย่างเมื่อวานเนี่ยคุณกิ๊กมยุรินพูดดีทุกอย่างเลยเหมาะสมทุกอย่างสุภาพเรียบร้อยทุกอย่างโคตรดีโคตรใจเย็น แต่ก็มีคนเกลียดเห็นไหม เพราะว่าพูดในสิ่งที่เขาไม่อยากฟัง ต่อให้จะพูดดีแค่ไหน เพราะฉะนั้นมีคนพยายามมาเรียกร้องอาจารย์ทำไมไม่พูดดีๆมันไม่พอ พูดไปก็เท่านั้นเพราะสุดท้ายมึงก็ไม่ฟัง เพราะอะไรเพราะเป็นกูพูด เพราะเป็นคำพูดที่มึงไม่ได้อยากฟัง แต่ถ้าเป็นคำพูดที่มึงอยากฟังมึงจะฟังสักกี่รอบมึงก็ฟังต่อให้คนนั้นพูดชั่วพูดหยาบแค่ไหนมึงก็ฟัง เพราะอะไรก็ไอ้คนนี้มันพูดพูดอะไรมันก็อยากฟังไปหมดเพราะมันยึดติดที่ตัวบุคคล เพราะฉะนั้นเราจึงเห็นได้เลยว่าสุดท้ายแล้วมันยึดติดที่ตัวบุคคลกันหมด เราจะฟังบุคคลที่เราอยากฟัง บุคคลที่เราไม่อยากฟังเราจะไม่อยากฟัง แต่แทนที่เราจะเปลี่ยนใหม่ว่าเราจะฟังบุคคลที่กล่าวธรรม บุคคลที่ไม่กล่าวเป็นธรรมเราจะไม่ฟัง เออมันควรจะต้องพูดอย่างนี้หรือเปล่า ใครพูดเป็นกุศล เราจะฟัง ใครพูดไม่เป็นกุศลเราจะยุติการฟังเออมันควรต้องเป็นอย่างนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ไปยึดที่ตัวบุคคลคนนี้พูดอะไรฉันฟังหมดพูดชั่วฉันก็ฟังพูดดีฉันก็ฟังเพราะอะไรฉันฉันรักเขา อย่างเงี้ย แล้วในโลกเราแบบนี้มันเป็นแบบนี้จริงๆเราเข้าข้ามเขาจนลืมไปว่ามันมีความจริงด้วยความไม่จริงด้วยปะปนกันไป อย่างตอนนี้คนยึดติดที่ตัวหมอบีกับหลวงพ่ออลงกตก็จะ